เลือดค่ะ
อืม
มันเกิดอะไร
นอกนั้นเด็กกินว่าได้สิ
น้ำใส่ว่าดี
ผู้ใด
ใส่เออใส่บ่ดี
หัวหน้า พระแต่พระได้เป็นหัวหน้านี่เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ
นี่แต่แนวเปลี่ยนเต
ใส่บอดีสีบ่ได้นะคะเนาะ
มื้อคืนมื้อคืนไปเรียนอยู่ไสอยู่กลุ่มเพราะว่าติ
เอาไอ้ายอยู่ใส่
ผมว่า
พี่แม่นไปใส่พี่แม่นไปใส่พี่
ฝนตกบ่
ไอ้ายอยู่ใส่
ดูโทรศัพท์
แต่ถ้าคนหลายว่าคนหลายเอาเสียวไปสามเผา
เอาไข่เจียวนะบอ
ฝน ฝนตก
คือว่า
ไข่เจียวได้ไหม
เอาเอาก็ได้ค่ะ
อย่ามึงเลย
สามผ่าดีกว่าชัวร์
เออ
ประเภทหลอกให้จักสิบงานเนี่ย
อันนี้มอเขาว่าทำไม
ก็ลองมึงจิล่ะ
น้อยเดียวเดี๋ยวเอฟได้เลย
ตั้งแต่เมียนก็ยังเอา คนว่ายังไปเถียงข่อยเสืออยู่
พอป่ะครับ
มาไหน
ฮะบ่อยากลงว่ามันจืน
เอา
คนไว้คนไว้เมียนจักรพันธ์
นี่
เป็นไง
อันหัวหน้าบัว
เหมือนเหมือน
บอกปลาเดียวดู
โอ้
สิบเดียวโอ้สิบงาน
อันนี้เชื่อผม สิบงานเท่านั้นล่ะบ่หยังหลายดอก
อ่าเอี้ยก่อนดิ กับ
เอาตัว
สปอนเซอร์นะคะ
กินข้าวไหม
สปอนเซอร์เข้านะครับ
มึงจะตักอะไรเดี๋ยวปะ
อืม
สิบงานสิบงาน
ป่าไม่เดียวไทยหน่อยสปอนเซอร์เข้านะครับนี่
สปอนเซอร์เขาเด้อค่ะ
เข้าแล้วใช่ไหม
กาแฟเข้ากาแฟเข้าเลยครับ
กาแฟเสด็จ
บายบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับ
อุ้ยขนาดสาวหน่อยเขายังบ่สนับสนุนเลย
อ่า
เอา
เขาไปสนับสนุนพวกอื่นดิ กาแฟยี่ห้อนี้
คือวางสั่น
เอา
เอาจะหน่อยใจเถอะ
มันค่าอันอื่น
โอ้
ฮัลโหลบอสมาเดียวครับมาบอสครับ
ขึ้นมาดูค่าอื่นขาสั่ง
เขาขาดผู้ใดสู
ขาสั่งฟังของยี่แส
เดี๋ยวเอาข้าวก่อน
อ้ายอยู่ใส่ไอ้แม่น
พี่น้องมายามครับ
อย่าเพิ่งรีบกินมี
โทรศัพท์
มื้อนี้
ส้มตำอีก
อยู่
ทีมงานเจซีน้ำทีมโดยเจซีครับ
หาให้แม่
เดี๋ยวรอรอส้มตำอีกอย่างนะ
เข้ามาในลูกหมูกลัวแล้วค่ะทำไมห้อง
นี่ซอสทำกับข้าวให้กินเองเลยนี่นี่
คุณนายครับสวัสดีค่ะ
หัวหน้าบูดเสียบบ่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
เสียบดีครับกับข้าวบ้านนี่เสียบครับ
อะไรเนี่ยพี่เล็ก
หมูแผ่น
หมูแผ่น
พี่ค่ะคุณค่ะ
หมุนเอาเด้อหมุนเอาเด้อ
ร้านต่อยลาบก้อย
อ่านนังโม
ไม่ต้องฝ่าอยู่
บอกเอาจีดดูแล
เวลาแพ้คนละสอง เอาบอก
ไปเห็นน้ำมันจะปุ่น
มันเป็นป่าเหลี่ยม
เปิดไฟอีกบ่เดี๋ยวเปิด
ไปจำมูลเลยเนาะ
ไปอันนี้
โทรศัพท์คือเป็นบ่ค่อยแจ้งปานใด
เอานี่แซ่บอยู่
เอ อเนี่ย
แซ่บอยู่อันพุ้น
อันผู้แรกนี่ชื่อหยังครับน้องหลา
สวัสดีค่ะ น้องเมวิกาธิดาพรค่ะ จากท่านเหล่าบันเทิงศิลป์
สั้นเรามันเรื่องเสียน
มาบอกคือมาล่ำเลย
เอาผู้นั้นเดียวผู้นั้นเดียวผู้กลางเดียว
อ่า จากซื้อแล้วครับ
จักรพันธ์ลำเพลินหัวหน้าทีมผู้เสือดำเด้
เสียดายผมผมคนขับรถให้หัวหน้าครับผม
ว่าตั้ง
โอ้คนคนขับรถบ่
ครับ
ผู้เสียขาวนี่เด้
แม่ครัวสั้นเหล่าจ้า
อยู่กาฬสินธุ์บ่
ค่ะ
บอบอ
ตะกี้เห็นหากินอยู่รอร้านนั่นอิหยังก่อน
จอเบกกี้สีละนวล
ร้าน
เอ๊ะ
ค่ะ
อันนี้ห้องบอสห้อง
ร้านอะไรนะ
เมียเมียเจสซี่อย่าไปพูดดังเมียเจสซี่อย่าไปพูดดัง
บอกบอส ในห้อง ค่ะ
เอาเหรอ
เด้อเดี๋ยวเขาจะรู้
บอกไปทัวเด้อ
โอ้เมียเมียเจซี
แม่เมียเมียเจสซี่เขาได้อย่าไปพูด
อันใส่เสื้ออันคุ้มนี่เสื้อหยังก่อ
เสื้อขาวๆนู่นน่ะ
สวัสดีครับอโนสลั่นครับ
อานู
อนุ
สั้นเรา
โอ้สั้นเราอยู่สั้นเรา
ครับ
ผู้นี้ชื่อหยัง
ต้นตาลนวพลครับ
ต้นตาล
ฮะ
ต้นตาล
ต้นตัน
ครับ
เล่นกัน
ให้มันตอบแทนกันอุ้ยเนาะ
อันนี้ปลูกเขี้ยวมึงหมักที่เหี่ยขาวกูหาหามาให้เนี่ย
อันนี้ก็สั้นหลอนบ่
เออ
อันนี้สั้นหยังเนี่ย
สั้นเสียง
สั้นเสียงนะเอานั่งไหม
กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ลาบหมูต้องบอกว่านะครับพี่น้องก็เป็นครับเอาเลยค่ะจะได้มา
กินเขาว
อันนี้เพิ่นไปกันหาปลาเมื่อคืนนี่แหละบ่ควร
รอๆบ๊ายบายอาหารปลาเลยมาขึ้น
น้ำท่วม
ไม่ได้ใส่อุปกรณ์เลยอีเบอร์ลงไปสวบเอาเลย อีเบอร์สเตอร์รูลงไปสวบ
มันนั่นน้ำท่วมสะพานตัว
ที่
ปามแม่น
กับข้าวน่ากินเหลือเกินไปสักทีค่ะลงคลิปให้กูดูไปขี่ลงให้กูดู
อาบ้านสิลงไหน
มันนี่
มึงลงเหมือนมึงเบาไหม
จบคลิปกับว่าในโลกคลิปมาสั่น
เออ
ว่ามันถึงจะโพดให้
ตัวผมผมยาวผู้ยาวซ่าเลยผม
เอาพี่น้องฝากไว้สนิทก็ได้ค่ะเด้อจะฝากกดกดแชร์ค่ะสองเจ็ด
ผมยาวซ่า
คิดหลาย
ซีนะคะเด้อเอาบ๊ายบายค่ะ
มันคิดหลายคิดอะไร
โอ้ แต่คนมาเบิ่งกูให้
อืม
ของเจสซี่เท่าไหร่กี่หมื่นแล้วเนี่ย
ไอ้
YouTube
ใครอยู่ดอกได้ที่ปรึกษาไปอยู่มันผู้ดีอยู่มันเสียงแดงนั่น
เก้าหมื่นคนติดตามเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
บ่
อืม
ยูทูบเหรอ
โอ้
ดังบ่ดังกันเพิ่นไปดูมาคราวเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ
เมื่อไหร่
เสียงแดงๆ
เขาบอกพื้นเจ้า
ดังคือดับอยู่มาคราวเดียวเท่านั้นล่ะ
หนังทางดับจริงๆเอามาแซ่บแท้เมียมเลยบนหัวกูเป่า
นี่ทีมงานสั้นเรา
ทุ่มหนึ่งก็แม่ทุ่มเกินไม่ต่อ
ผมคือ
ไปด้วยกัน
เอาแม่นคือหยังมาอยู่คือบ่บ่เห็น
โทษครับอืม
มีน้ำกินไม่ใช่ค่ะ
ของงานแล้วลูก
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่ในตู้เย็น
มักปักบัวเขามักเบิดดีจ้า
เอามาหลาย ๆ ขวดเลย
เอาลุง
กูบอกยุ่งสวยนะสามบอกฮุง
อืมโซ่สอดตำให้เองเลยติ
ได้ขี่รถตำหูเลยไป
ฮะ
ในสื่อแบบซ่อนจุเลย
อาน้ำ
สวมานี่สอดนุดบ่เคยตำบักหุ่งให้ผู้ใดกินเลยเด้ครับ
โอ้ไม่มันมี
โอ้เจซี่มาสอนนุดสับบักหุ่งเองนี่โอ้ยเงือดเงือดไหลเลย
ป้า ข่อยบ่ได้มาลงมือเอง
เออปาด
ไม่ไม่ไม่
บอสบอสใหญ่เราลงมือเองเลยวันนี้
ขนาด
ไม่ธรรมดานะครับ เจซีมานี่ ผู้อื่นมาเอาขนาดดังปานใดก็บ่ได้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 สับบักหุ่งให้กินนี่
ไม่เลยใช่ใช่ใช่ ไม่สับให้เลย แต่ขนาดผัวอยากกินกับว่าได้ซับให้วันนี้ได้นี่
วันนี้ซ้อลงมือเองเลยนะครับโอ้ยตลกกิตติมศักดิ์ครับ มายามสาวหน่อยเป็นแข้ง น้ำดื่ม
น้ำดื่มอยู่ทั้งนอกเดี๋ยวอันพี่พี่เราไปแล้วแม่ลูกข่อยว่าอาบน้ำ
ปวดแม่ไม่อยู่ในที่พูดนอนครับ
แม่ว่าเสียบดได้เปิ้ลให้กินแต่ว่าไม่ได้บด
ดีกับแพ้เปล่าเป็นที่กันเท่ากัน
บ้าเจ้าดวงดีอีหลีเด้อมื้อนี้สอบบ่เคยสับบักหุ่งให้ผู้ใดตำหุ่งผู้ใดกินจักเที่ย
แต่จังหวะเนี่ยว่างหอดลูกขึ้นไปห่วงอยู่ข้างกัน
ข้อย ข้อยจะว่าเงิดเนาะ
เอาก็เจสซี่เขาบอกเขามาเขาไม่เอาค่าตัวซอก็เลย
อ๋อเกียเป็นคนจั่งซั้นตั่วเฮ็ดงานการกุศล
เอาแต่เหล็กกับว่า
อืมแกเป็นคนจั่งซั้น
เอาแต่อะไรนะครับ
เอาแตเหล็ก
เอาทะเลไปรับเชิญมามันนี่
เดี๋ยวเหล็กมองเรารถสองรถเพื่อจะเวที
บ่ได้ เอ้า ตั้งเวทีไว้ได้แล้ว บ่ทันบ่บ่ทันได้แล้วมันขาดอยู่
เพื่อนนั่น ถ้ากูว่าอยู่นี่มันจะรับบ่เนาะ
หือ
นี่ไงหัวหน้าบูธของานแก
เออ
จักรพันธ์สักสิบคิวไหม มาเดี๋ยวอีเวนต์กรุ๊ปนี่
เขาลืมไปแล้วอย่ามาเว้าขึ้นอย่าไปลงใส่ในละ10งานลองบอกก่อนน่ะ
สารคาม
อืม
อุดร
เปิดวงมื้อใดบัด
อยู่ลงสิบแปด
18กันยา
ตุลา
เกิดกันยากเราจะไปได้เนาะ
เสียไปลงหลังหมอลำใหญ่ติโอ๊ยตาย
บ่ทัน
โอ้เอาผลงานก่อนบ่
เออ
บ่ได้เอาไอ้ฟ้าวเอาผลงาน
เออกูก็อยากเบิ่งอยู่แล้วล่ะมันใหม่
เราขายบัตรแม่ง80บาทก็ได้ตั่ว
แล้วแต่ผู้แล้ว
อืมจ้าง75,000นึงแหมเต็มวงแหม
โอ้ยมึงเคียงเสียงใหม่
เออ
เบียดยี่สิบสี่เสียงกลางสิบสี่เวที
ขอบคุณ
เอาเอาใส่เขาเลยติเอาเขาใส่นี่บ่
แม่งครับตักกัน
สอง
สนับสนุนโดยกาแฟสะเดือดพรีเซนเตอร์
เอาหยังอีกบ่
บ่บ่
เหลือเหลือส้มตำซอกำลัง
อืม
จะไปซื้อปลาเค็มให้อีก
ปลาเค็ม
จะผัดคะน้าปลาเค็มให้เจสซี่
อย่าฟ้าวอิ่มเด้อ
ซอสจะผัดคะน้าปลาเค็มให้กินด้วยนี่
หยอ โยไว้ก่อนนั่นหิวข้าวมาแต่ทางใดใส่เสื้อยีนส์น่ะนะ
มึงมึงมึงตาจากเวลาติ มึงไม่ได้แล้วลูกกล่าวฟังน้ำเพิ่นแน่มันเป็นสิมานั่งเด่นนั่งหัวอยู่
อืม อืม
บอกไปนี่
ตัวจะคอน
เอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเดียวลูกศิษย์นี่แหละ
มันเอียบเลยเด้นั่น
เหยียบหน้า
อันนี้อยู่ได้
ชงให้ใครชงให้
ขายปลาเนาะ
ชงให้ผมด้วยแก้วหนึ่ง
ไม่ได้ครับคุณเป็นใครครับ
อัน ขายเป็นขายปลาอย่างอีบวชมา
ได้ข่าวว่าคุณมาติดพระเอกวงผมแล้วครับ
เหยียบแล้วนะคะปลาเหยียบทุกตัวแล้ว
เจซี
พูดมากอีกแล้ว
มาติดพระเอกวงหนู
มันติดถูกวง
เอาเหรอ
เจ้าแรกมันพูดกับมากมากมากเป็นเป็นคือว่าใจ
บัด บัด
เว้ย
บัดยามนั้นน่ะไปอั่นหนึ่งให้เราโอ้ยแล้วก็มากล่าวหาเรา
อืม
มันไปไม่ได้แต่ระเบียบ
เป็นหยัง
อีหมาบ่อยู่
บ่มันไก่เว้าซื่อโลด
เต้นใส่ครีมหนาขาว โอ้ยหนาเพราะมันถึงน้ำฮอนลวกนอนทั้งหลายครีมเหลืองๆมูจิโร่นไหม
เออ
ขาวกับขาวบนดอกหมาผมว่าสิเนาะยังมาเจ้าขาวบายมาแดงเข่าแดงเข่า
ตอนนี้รอรอเมนูส้มตำจากซอนุชครับตำให้เจซี่เป็นพิเศษครับ
ทำ YouTube ช่องมาเดียวคนติดตามเท่าไหร่
เดี๋ยว อืม
ถ้าตำก็ฟินแล้ว
หน้าอ่อนนี่ดี
ต้อนรับสัตว์ทีมงานสัตว์เหล่าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ
อยากถามมามาเดียวไปไสมากครับเพิ่น
ไปรถติดลมครับผม
ติดลมอีกแล้วไปไสกับติดลม
ถ้าถิ่มไม่หันเลยครับ
ที่เป็นอยู่ที่ตะบอง
มากไหนบัดนี้
เปลี่ยนขั้นมาหน่อยเอาบ่ต้องถามครับว่านอนตายเลยสองมือครับอยู่บ้านบ่ออกไปใส่ติดตามแบบแซ่บๆ
จะจังได้บนใส่สูงสุดรประสัน
เขาใส่ปลาแดกจะจะก้อนหนึ่งเนาะ
แม่เรียนกันนี้ได้หรอ
ฮะ
แม่เรียนกันนี้
ยังก่อนใส่ปูบ่
เฮ็ดรู้
เปิดกับว่าใส่มะนาว
ปาดตรงถังขยะอยู่นี่เหี่ยว
เอามือคือสั่น
อยากไง
แบบใดนี่
แสดงว่า
ที่เหลือได้มือสั่นไหม
แสดงว่า หนาว
หนาวหลายคนอยู่
หนาวคือหยัง
แสดงว่าหนาว
หนาวกันตัวนั้นน่ะหนาวจนมือสั่นซั่นดอก
แบบที่มันแต่มาพุ่งเพิ่น
ตามไม่เดียวตามเหรอ
ทำเองเลย
ตายคนเขาก็กินนะสิ
ฮะ
เอาไม่กลัวท้องเสียเหรอ
พูด
กินเดี๋ยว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 อันนี้ยังไม่ได้
แล้วพรุ่งนี้เขาจะแล้วคืนนี้เขาจะเล่นคอนเสิร์ตกันไหวไหมนี่
แล้วแต่เขา
อืมแบบนี้
ปลาร้าปากแดงครับพี่น้อง ผู้สนับสนุนหลักอยังเป็นทางการครับปล่อยบ่ได้ซื้อหรอกคนเอาไม่ฟรีบ่
ก็ขึ้นไปนอนแล้วนี่ล่ะอยู่พุ่นอยู่พุ่น
โอ้ยกินหอมห่วยห่วย
สิบ่เข้มใส่อีกมันอย่างเข้ม
เย็นนี้แห้งตามแสบเด้อบอกไว้ก่อน
ดูท่าตำเฮาพัฒนาก็อร่อยแล้วนะ
ฮะ
โอ้ยแซ่บอะ
เปียงเสีย
เอา
บ่เผ็ดเนาะ
เออเห็นแล้ว
หึ
ปลาแดกอีกจักหน่อย
เดี๋ยวเจียว
หึ
ใส่เบิร์ดแล้วมันบ่ใส่ครบทุกอย่างพอแล้วดิแซ่บแล้วดิ
แม่นบ่
เอาใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยมันจัง
แซ่บแล้ว
เสื้อนี่
เจียวรวดนะพอแล้วจิ้มแล้ว
บอกเค็ม มันหวาน
ขาดคนแบกกุ้งหน่อยหนึง
กินไปอืม
มันหวาน ชิมแล้วยังว่าใส่ปลาแดกอีกหน่อยนึง
ขาดคนแบกกุ้งหน่อยหนึงเห็นบ่ทีนี้ใส่คนแบกกุ้ง
บ่
อ๋อใส่คนแบบว้าแต่ก็จีใจร้ายเนี่ย
บักกวากบ่มีติบักกวาก
ได้แล้วได้แล้ว
ใส่บักนาวอีกจังหน่อยบ่
พอแล้วพอแล้วสมแล้ว
แม่นบ่
ว่าดีแล้วนั่นละอืมบัดนี้นี่ค่ะฝีมือเพิ่นยั่วมาก
ใช่ครับผู้เดียวโลดผมบ่ได้ตำเด้อผู้อื่นตำสิวางสิล่ะครับว่าบ่แซ่บเรียบร้อยครับพี่น้อง
โอ้ถี่ดูของบอก
พี่น้อง
กาแฟกาแฟ
ฝากติดตามเลยนะคะเด้อกาแฟสะเดือราคาจักบาทไอ
สองกล่องห้าร้อยบาทแถมเสื้อฟรี
สองกล่องห้าร้อยบาท ในนี่คือเขียนกล่องละสี่ร้อยเก้าสิบ
เอาก็ลดราคาแหมจัดโปรโมชั่น
โอ้ลดราคาพิเศษนะคะ
เป็นราคาแบบว่าตัวแทนจำหน่าย
สองกล่องห้าร้อยบาท แถมเสียพร้อม
กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง
ขันว่าใจกับไปถักแขนเบิงเนาะ
กินข้าวกับตลกดัง
มาใส่กับไปเห็ดหุ่นเหล็กกายอยุทงพุ่น
ทางนู้นก็แต่งหน้าแล้วครับ
ฝากกำลังใจได้นะครับสำหรับทุกคนนะครับ นะครับทีม
ฝากให้คู่แน่คู่นี่ต้องการกำลังใจไก่ตายและสอบมีสามมือแล้วค่ะ
อ่า
กินข้าวคุณครูมันสิได้คนให้สู่ต่อไป
คู่เง่าอีดีค่ะให้กันตลอด
แล้ววันแล้วแล้ววันนี้เมียครูมาหรือเปล่าครับ
อืม
ใคร
เดี๋ยวจังหน่อยกับคลิป
เดี๋ยวเมียคู่ถอด
อีกสามสิบนาทีทีมงานก็ไป
ลูก
เอาไปยังคือนิ่งในผู้นั้นผู้นี้กับเมียกันบ่เด้อ
standby อยู่โดมแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องครับ พอกัน
แต่งไงวันนี้เป็นแง่เห็นเขามากับผัวกับเมียสิเป็นอย่างพาคู่มาผัวเขา
คลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามครับพี่น้อง
แน่
สิอุ้ย
สวัสดีครับ